มาเล่นกาดาฟีเล่น FA ครับเนี่ยนะครับเล่นครั้งแรกก็ได้ขึ้นห้างเลยก่อนท่าเรือจะมีเล่นให้ NT
อ่าครับ
นั้น Play Off
เพย์ออฟ
คัดดิวิชั่น1ก่อน
ใช่ใช่
คัดดิวิชั่น1ก็ Play Off ได้ขึ้น
ได้ขึ้น
ดิวิชั่น1ฟุกได้ดาวซันโวด้วยผู้เล่น25คน
ส่งชื่อนัดหนึ่งได้แค่14 คน
ส่งได้ แค่ 14มันแบบว่า ถ้าเราอยากเล่นอ่ะเราก็ต้องแข่งขันเราก็ต้องทำตัวเองให้แบบให้ดีที่สุดใช่
ติดอยู่ให้1 ใน 14ให้ได้
ใช่ครับเขาประกาศชื่อมาโอ้โห
มีชื่อ
ไม่มี กลับมาบ้านผมทักหาบังดอนส่วนตัวเลยบอก
อืม
บังผมต้องทำยังไงอ่ะถึงผมถึงจะได้เล่น
อืม
ผมน้ำตาไหลเลยมันผมร้องไห้เลยแบบว่าแมตช์สุดท้ายแมตช์ที่ชนะแบ็คเพอร์ผมร้องไห้เหมือนแบบเรามีส่วนร่วมจริงๆอ่ะ
อืม แบ็คเพอร์ อืม
เราไม่ได้แค่แบบว่าเฮ้ยกูอยู่ในชุดนั้นแต่กูไม่ได้เล่นอ่ะ
กูไม่ได้ซ้อมกูไม่ได้ซ้อมอย่างเดียวนะเว้ยกูมีส่วนร่วมกูมีลงเล่นด้วย
คือ ใช่ ใช่ใช่คือที่ผมคิดนะคือแบบว่าคือแบบไม่รู้คนอื่นคิดไงแต่คือผมคิดว่า
นะ
แม่งอย่างน้อยเรา
กูมีส่วนร่วมกับแชมป์ปีนี้
มีส่วนร่วมกับแชมป์คือทุกอย่างคือแบบว่าเราแม่งแบบเราก็สู้ของในแบบของเราตลอด
สวัสดีครับเดินสายกับบังวาน EP นี้แขกรับเชิญของเรานะครับเรียกได้ว่า เคยเป็น นักเตะแบบบ้านๆเลยนะครับเดินสายแบบบ้านๆเลยนะครับแล้วก็ ไปฟอร์มเข้าตานะครับสโมสรยักษ์ใหญ่ในไทยแลนด์ลีก นะครับอย่างสโมสรการท่าเรือนะครับ EP นี้ครับขอต้อนรับเจ้าขุนนะครับวีรภัทรเฉลิมภัทรกุลครับผมสวัสดีครับ
ครับ นะครับ
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ปิดลีก
ซ้อมเหมือนเดิมครับ
ซ้อมเหมือนเดิมไม่มีพัก
ใช่ ไม่ได้พัก
ไม่ได้พักนะครับก็ ให้แนะนำตัวหน่อยว่า เป็นมายังไงกับการชอบเกี่ยวกับฟุตซอลฟุตบอลแล้วก็เริ่มที่จะมารักชอบฟุตบอลในช่วงไหน
ก็ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ป.4 ก็เลิกชอบมาตั้งแต่แรกแล้วเพราะแบบมีรุ่นพี่เป็นนักฟุตซอลลีกอยู่แถวบ้าน
เริ่มเดินสายตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เริ่มเดินสายจริงๆก็ตอนม.4 ครับม .4
ม.4 นี่อายุ16เองนะใช่ไหม
ครับม .4 ก็เดินแถวบ้านส่วนมากแบบงานตามสุเหร่าตามสุเหร่าส่วนมากแถวบ้านตามสุเหร่า
อ๋อ เป็นฟุตซอลยัง
ฟุตซอลก็มารู้จักพี่เจตั้งแต่ตอนเดินเจยุงเนี่ย
เป็นเจอัครพลกิ่งคงเนี่ยนะ
ใช่ใช่ก็เคยพามาเล่นโฟกแอนโฟน่าจบม.6 เราจบม.6 ก็น่าจะกำลังเข้าปีหนึ่งเนี่ยมาเล่นโฟกแอนโฟ
ครับ
ก็ไปเล่นรายการถ้ารายการใหญ่รายการแรกก็น่าจะ คัด FA ครับ
ขึ้นห้าง เพย์ออฟไปครับ
ไทยออยครับแต่ไม่ได้ขึ้น ตอนนั้น
อ๋อ
ที่ปีที่มีปัญหา
อ๋อ
ปีที่มีปัญหากัน
ปีที่มีปัญหากัน
ใช่ปีที่มีปัญหากัน
ครับ เล่าปัญหาให้ฟังหน่อย
<laughs> <laughs> ประพาสอยู่สำราญ <laughs> บางบูด
<laughs> บังบูโช
โชว์หมัดไปก็เรียบร้อย
ก็เลยโดนปรับ
โด นปรับไปนะก็
ครับ ก็เลยยังไม่ได้ขึ้นห้าง
ไม่ได้ขึ้นห้าง
ไปยังไงมายังไงถึงมาแจ้งเกิดในวงการเดินสายได้
มาเล่นให้กาดาฟี่ มาเล่นให้กาดาฟี่เล่น FA คัพเนี่ยครับเล่นครั้งแรกก็ได้ขึ้นห้างเลย
ขึ้นห้างเลยแฟชั่นเลย
ได้แฟชั่นเลย
ก็เป็นยังไง
น่าจะตกรอบ16น่าจะ16นะแพ้สุราษฎร์
ก็เรียกได้ว่าในปีนั้นเนี่ยกันดาฟี่เนี่ย สร้างเรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์นะสร้างปรากฏการณ์จากทีมแบบโนเนมเลยไม่มีคนรู้จัก
ใช่ใช่เพราะ ใช่ครับ ใช่
นักเตะก็ไม่มีใครรู้จัก
ใช่
จนไปขึ้นห้างนะครับแล้วก็เข้าไปเล่นรอบต่อไปจนไปแพ้สุราษฎร์นะ
ใช่แพ้สุราษฎร์
สุราษฎร์นี่ตอนนั้นอยู่ในลีกนะ
อยู่ในลีก
อยู่ในลีกนะลีกสูงสุดของประเทศเลยนะครับตอนนั้น
โหตอนนั้นสุราษฎร์กำลังดีด้วยช่วงนั้นมี
ใช่
พี่แฟงพี่กิต
ครับ
พวกพี่บอยไหมน่าจะพวกพี่บอยพวกตัวแบบเต็มเต็มเลยชุดนั้นกันโห
แต่เล่นได้เบียดนะ
เบียดแพ้
เล่นได้เบียดเล่นได้เบียดวันนั้น
นำก่อนด้วยต้องถามว่านำก่อนด้วยแล้วกลับมาแพ้4-2
ใช่ ก็ตั้งแต่นั้นมานะครับตั้งทีมกาดาฟี่ที่เจ้าขุนไปเดินสายเนี่ยก็สร้างปรากฏการณ์ในวงการเดินสายในวงการฟุตซอลเดินสายนะครับมาเรื่อยๆเลย
ใช่
นะไปไหนก็คนเริ่มรู้จัก
เริ่มรู้จักแล้ว
ช่วงนั้นมีใครบ้างกาดาฟี่ในชุดนี้
ก็มี ผมไอ้ฟ้อง
ครับ
ไอ้ชัย ไอ้
ใช้กระดูกยุง
ไอ้กิฟ
ครับ
อาปาเช่ แล้วก็ พวกพี่นนท์
นอนประตู
ประตู
ครับ
แล้วใครอ่ะมังยูอ่ะ มังยูแล้วก็ หลายคนอยู่
เรียกได้ว่าเป็นชุดเริ่มต้นของกันเดอฟี่เลย
<laughs> ใช่ครับ
นะแล้วก็ เดินสายมาเรื่อยๆจน ไปสร้างปรากฏการณ์อีกรายการหนึ่งที่
RTB ใช่
RTB
RTB
นะครับ RTB Super Cup 2021 ป่ะ
นั่นปีแรกครับน่า
ปีแรกเลยนะครับปีแรกเลยเรียกได้ว่าปีนั้นเนี่ยนะครับกันเดอฟี่ได้สิทธิ์เข้าไปเล่นใน
RTB จัดปีแรกใช่
RTB นะครับของบอสปืนนะที่จัดที่
ใช่
RTB
ใช่
ไปสร้างปรากฏการณ์อีกนักเตะแทบไม่มีตัวลีกเลย
มีคนเดียวตอนนั้นมีคนเดียวมีฟิล ที่ตอนนั้นน่าจะอยู่เกษมมั้งหรืออยู่น่าจะอยู่เกษมอยู่นะมีฟิลคนเดียวท่านในลีก
คนเดียวในทีม นอกนั้นบ้านๆ
ใช่นอกนั้นปิดลีกหมด
นะครับ ปิดลีกหมดเข้าไปเจอกับตัวลีก
ใช่ เจอลีก
นะครับลีกสูงสุดของประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น ช่วงนั้นเจอกับดอน
ดอน ต่อโสด
โจต่อโอสถนะครับเรียกได้ว่าปีนั้นถ้าใครได้ดูนะ
ใช่
จะจำกัดดาฟี่ไม่เคยลืมเลยนะครับขวัญใจท่านรอง
ใช่
กัดดาฟี่นะครับ ลองทุกราคา นะครับเก็บทุกราคาเลยนะครับก็เรียกได้ว่าบางเองก็เริ่มรู้จักกาดาฟี่ก็จากที่ได้ขึ้นห้างในตอนนั้นแล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆจนไปสร้างปรากฏการณ์ที่
อืม
RTB Super Cup นะครับหลังจาก RTB Super Cup แล้วเป็นไงบ้างชื่อเสียงของเราในด้านการเดินสาย
ก็คนรู้จักเยอะขึ้นเพราะมันรายการใหญ่อะบางคือใครใครแบบอยากไปเตะแล้วแบบไหนได้แบบรายการแบบคนดูก็เยอะอะไรหลายๆอย่างอะมันก็ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นจากเราเตะอยู่แถวบ้านแบบไม่ค่อย
ครับ ใช่ อืม
ไลฟ์สดก็มองไม่ค่อยชัดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่ามันก็แถวบ้านเรามันปริมณฑลมันไม่ค่อยนี่แต่พอ
ไม่อืม อ่า อ่าอ่าเข้าใจ
รายการมันใหญ่คนมันก็แบบเฮ้ยไอ้นี่คือใครพวกนี้คือใครยังไงยังไงอย่างเงี้ยก็ทำให้คน
อ่า เออ
รู้จัก
รู้จักเราเพิ่มขึ้น
ใช่รู้จักเยอะเยอะขึ้นมากครับถ้าเอาจริงๆก็คือรู้จักเยอะขึ้นมากเลย
ครับ ด้วยกับฟอร์มตัวเองด้วยนะด้วยกับฟอร์มส่วนตัวของเราด้วยนี่ก็เข้าตาทีมเดินสายต่างๆเลยนะครับแล้วก็มีการเรียกตัวไปใช้บ้าง
ใช่ก็ใช่ ใช่ใช่ ใช่
การต่อยอดจากในฟุตซอลเดินสาย ขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดเป็นมายังไง
ถ้าเริ่มจากตอนนั้นตอนเล่นที่เล่นให้กัสใช่ไหมครับ
ครับ
ปีที่ RTB ตอนนั้นผม เข้าไปซ้อมดิวิชั่นหนึ่ง ของ PPT Tech
อืมครับ
น่าจะปี61
อืมฮึ
ครั้งแรกเลยถ้าแบบว่า กึ่งอาชีพกึ่งอาชีพครั้งแรกปี61
เข้าไปกึ่งอาชีพ อืม
เพราะรุ่นพี่เขาชักชวนเข้าไปเขาลองเข้าไปซ้อมดู
อ่า ครับ
ก็เข้าไปซ้อมเล่นตอนเล่นเล่นดีหนึ่ง PP Tech ก็ น่าจะจบอันดับ6มั้ง
ไม่ขึ้นลีก
ไม่ขึ้นลีกจบอันดับ6
อืม หลังจากจบฤดูกาลนั้นเป็นไง
หลังจากจบก็
กลับมาเดินสายต่อ
กลับมาเดินสายต่อเหมือนเดิม
อ่า
ก็เดินสายก็เดินอย่างทีนี้ก็เดินสายอย่างเดียวเลยไม่ได้แบบไปอยู่เพราะ เราไม่ได้แบบเราไม่รู้จักใครอะบังใช่ไหมพอเราไม่รู้จักใครเราก็แบบ
อ่าอ่า
เราก็เดินสายของเราเล่นกับต่อโอสถเล่นกับดาฟี่เล่น มุสลิมบางมะเขือบ้างก็คือเล่นอยู่กับเราแวกแถวเราอย่างเดียวคือ
เล่น เล่นกับทีมที่เรารู้จัก
ใช่ใช่ครับ
เพราะด้วยความสบายใจด้วยกับอุปนิสัยของเราที่ว่าเราไปเล่นกับใครแล้วไม่รู้จักมันไม่เหมือนเป็นตัวของตัวเองนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ เริ่ม ที่จะเข้าไปสู่สโมสรการท่าเรือ
ถ้า
ในปีไหน
ถ้าก่อนท่าเรือจะมีเล่นให้ NT
อ่าครับ
นั้น Play Off
เพย์ออฟ
คัดดิวิชั่นหนึ่งก่อน
ใช่ใช่
คัดดิวิชั่นหนึ่งก็ Play Off ได้ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งพอได้ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งก็เตะดิวิชั่นหนึ่งต่อเตะดิวิชั่นหนึ่งเสร็จก็ได้ขึ้นลีกเลย
ได้ขึ้น อ่า
เราได้โควต้า
ได้ได้
อันดับสองได้ขึ้นลีกถ้าดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยนั้นได้ ฟุกได้ดาวซันโวด้วย
เอาเล่นแล้วแจ้งเกิดเลยว่าน่ะ
ได้ ดาวซันโวดิวิชั่นหนึ่งครับ
ไม่ฟุกมั้ง
<laughs> ก็มั่วๆไปครับ
<laughs>
ใช่
ก็แล้วก็ขึ้นไปสู่ลีกสูงสุดแล้วก็สโมสร NT เป็นยังไงบ้าง
สโมสรจริงๆตอนนี้ขาย
ขายสิทธิ์
ใช่ค่ะขายสิทธิ์ให้เชสสารคาม
เราก็เลยไม่ได้ไปต่อในสโมสรเชสสารคาม
ตอนนั้น ลีกเล็กแรกเพิ่งจบ
อ่า
ผมไปเล่นให้ขอนแก่น
อ่ามอภาคขอนแก่น
มภาคขอนแก่น ใช่มภาคขอนแก่นเลข2ลีกสูงสุดครั้งแรกจริงๆก็เล่นน่าจะให้เล่นให้ขอนแก่น
แล้วก็ครั้งแรกกับลีกสูงสุดเป็นยังไงผลงาน
ตื่นเต้นนะครับถ้าลีกสูงสุดครั้งแรกก็ แมตช์แรกที่ได้ลงเลยเจอการท่าเรือเลยมั้ง
<laughs>
คือตอนนั้นด้วยความที่แบบมภาคขอนแก่นก็อยู่แบบบ๊วยเอาง่ายคืออันดับท้ายก็คือแบบมันก็
อ่า อืม
ถามว่ากดดันไหมมันก็ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ใช่มันไม่มีอะไรเสีย
ไม่มีอะไรเสีย อืม
แต่เราก็คิดว่าแบบเราก็เล่นเพื่อ
เล่นให้เต็มที่
เล่นให้เต็มที่เล่น
เล่นให้สนุก
แล้วก็เล่นโชว์ตัวเองขายตัวเองครับ
อืมอืมอ่า
ก็ครั้งแรก
ก็ไงฟอร์มไปเข้าตาเลยเหรอ
พี่ดมก็ตอนจบเกมเขาก็คุยกับผมเหมือนแบบครับก็เคยเหมือนว่าเคยรู้จักกันอยู่แล้วคือว่า
อ่า ครับ
ก่อนหน้าที่ต้องเราเขาความก่อนเลยก่อนหน้าไหนอะปีก่อนที่ไปเล่นให้โฟกันโฟเคยกันเป็นซ้อมทางการท่าเรือก่อนแล้ว
อ่า อ๋อ
ใช่เพราะ
มีโอกาสเข้าไปซ้อมด้วยแล้ว
ใช่มีโอกาสเข้าไปซ้อมแล้ววันนั้นตอนนั้นน่าจะเป็นบังลีฟ
อือฮึ
ตอนกำลังเล่นอยู่
อ่าอ่า
บังลีฟเหมือนครับให้ลองเข้าไปซ้อมดู ก็เข้าไปซ้อมอยู่ประมาณ3 เดือนเหมือนตอนนั้นแล้วตอนนั้นเกษม เพิ่งน่าจะเพิ่งขึ้นลีกนะ
ครับ
เหมือนว่าเขาก็เลยจะให้
ให้เราไปลองเล่นเล่นกับเกษม
เรา ไป ให้เราไปเล่นเกษมแต่ด้วย อะไรหลายอย่างผมก็ไม่ได้ไป
ด้วยกับนิสัยแล้วด้วย
<laughs> คือตอนนั้นก็แบบถามว่า คือเราไม่รู้อะไรเลยเราแบบมาจากแบบ
เดินบ้านๆจริงๆอ่ะ
คือบ้านๆนะบ้านๆจริงๆเราคืออะไรบาง
เราก็เลยแบบว่าไอ้เหี้ยกูต้องไปอยู่ในระเบียบต้องไปอยู่ในอะไรที่เขาอยู่ในกรอบ
เฮ้ย ใช่ ใช่ครับ
ไม่ไปดีกว่า
ใช่ก็
ไปเดินสายดีกว่า
เดินสายดีกว่าใช่
นะ
ก็เดินสายอย่างเดียวเดินสายอย่างเดียวจริงๆเลยผมก็ว่าได้
เดินสายอย่างเดียว นะครับ จน ในวงการฟุตซอลเดินสายเนี่ยไม่มีใครรู้จักเจ้าขุนนะครับในด้วยกับฝีเท้านะครับด้วยกับเอกลักษณ์ในการเล่นนะครับเฉพาะตัวความสามารถเฉพาะตัวนะครับทำให้เจ้าขุนนั้นนะครับกลับมา อยู่กับสโมสรการท่าเรือในปีไหน
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วปีแรก
ปีแรกนะ ถ้าเล่นลีกเต็มตัวก็คือปีที่แล้วปีแรกเต็มตัวเลยเต็มปี
กับปีแรกกับการท่าเรือก็ได้แชมป์เลย
ใช่ปีแรกได้มาได้แชมป์อีกโหบุญวาสนาอีกอะบางคือแบบทุกอย่างแบบมันเหมือนจะว่าบังเอิญมันก็ความบังเอิญมันทุกอย่างแบบมันเหมาะเจาะพอดี
นะ นะ ตั้งนานเราไม่มาอยู่
ใช่
นะ
เพราะท่าเรือได้แชมป์ล่าสุดก็คือปี19
ใช่
เพราะปี18 19ได้2แชมป์ติดแล้วก็หายใช่
ใช่สองปีติดแล้วก็หายไปเลย
ก็หายมานี่ปีเท่าไหร่นะครับปีที่แล้วปีอะไรมั้ง
ปี21
21 22ไง
21ปีนี้23อ่ะ
ปีแล้วก็22ไง
ปีละ22 หายไป2 ปี21
น่ะ หาย
22
20 20 21 22 3 ปีใช่หายไป3 ปี
3 ปี แล้วก็เป็นยังไงความรู้สึกกับการได้แชมป์ฟุตซอล ไทยแลนด์ลีก
โห
สูงสุดของประเทศไทย
ผม จำได้เลยแมตช์สุดแมตช์ถ้านับจริงๆคือแมตช์ที่ทำให้ท่าเรือได้แชมป์ก็คือแมตช์แบ็คเพอร์รองแมตช์สุดท้ายชนะคือ
อือฮึ อืม จบเลย
จบเลย
อ่า
ชนะคือแชมป์เลยไม่ต้องลุ้นแมตช์สุดท้ายแล้ว
น่าจะไปเล่นที่บ้านแบ็คเพอร์ด้วย
ไม่ต้อง ใช่เล่นใน
ฮะ
บ้านแบ็คเพอร์
อืม
แล้วโหนั้นก็ผมก็เอาพูดจริงๆผมก็ร้องไห้เลยแล้วคือผมยิงประตูสุดท้าย
อืม
นาที 40 ครับ ตัด power play แล้วก็สวนกลับเป็นวีรพัฒน์เฉลิมพัฒน์กุลครับทำประตูปิดกล่องให้การท่าเรือเนี่ยฉลองแชมป์เลยครับ5-3 คว้าแชมป์ฟุตซอลลีกสมัยที่ 4 ของสโมสรนะครับ
เรียกว่ายิงลูกปิดกล่อง แล้วก็ทำให้ท่าเรือได้แชมป์
ประมาณนั้น ใช่ครับ
กับการร่วมในปีแรกเป็นยังไง
โห
มีส่วนร่วมกับในทีมมากเยอะแค่ไหน
ก็ ถามว่ามากมากเยอะไหมก็ พอสมควรนะไม่มากไม่น้อยเพราะแต่คือช่วงแรกๆอ่ะอาจจะได้ลงน้อยหน่อยคือแบบว่าเหมือนแบบด้วยความที่เราไม่เคย
อือฮึ ยังใหม่
เราใหม่แล้ว
ยังไม่เข้าระบบเขา
ใช่เราไม่เคยเล่นลีกเลยเหมือนแบบ
ต้องใช้การเรียนรู้ไปเรื่อยๆก่อน
ใช่แล้วคือเหมือนว่าโค้ชเขาก็ยังแบบยังไม่แบบ
ยังไม่ค่อยกล้า
ยังไม่เข้ายังไม่ค่อยกล้าใช้ยังไม่ค่อยอะไรก็คือค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆบางคือมันคนละเรื่องเลยนะถ้าเอาแบบเปรียบเทียบกับการเดินสาย
อืม อืม อืม
เราไม่ต้องซ้อม
อืม
เราไป คือ
ถึงเวลาขับรถ
ถึงเวลาขับรถถือรองเท้าไปคู่หนึ่งใช่
ไปเลยสนามอยู่ไหนถึงแล้วคู่ลงไปแล้วเสื้อผ้าเขามีให้
คือจบ ใช่เสื้อผ้าก็มีให้แล้วพอมาเล่นในระบบลีก
อืม
ซ้อมเราก็ต้องไปก่อนเวลา เพราะเราต้องเขาผู้ใหญ่อ่ะเราจะให้เราเด็กเราจะไป
อ่า
หลังเขาเราก็ไม่ได้เราก็ต้องใช่เราก็
เรื่องเวลาสำคัญระเบียบวินัยต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น
ใช่ใช่ครับเราก็ต้องไปก่อนเขาคือมันแข่งขันกันนะบางคือแบบว่า
นะ มีการแข่งขันภายในทีม
ใช่คือ
ว่า
ผู้เล่น25คน
ส่งชื่อนัดหนึ่งได้แค่14 คนอ่า
ส่งได้ แค่ 14 มันแบบว่า ถ้าเราอยากเล่นอ่ะเราก็ต้องแข่งขันเราก็ต้องทำตัวเองให้แบบให้ดีที่สุดใช่
ติดอยู่ให้1 ใน 14ให้ได้
ใช่ครับเวทผมไม่เคยเล่นเลยดีกว่าว่าง่ายคือแบบ คือเราแบบก็เราแบบ
อืม
คือเตะเดินสายเราไม่ต้องคือ
แทบจะไม่รู้จักเลยลูกเหล็กที่กูยกนี่อะไร
ใช่ คืออะไรคือแบบอะไรวะ เรามาแบบ
<laughs> เออ
กูต้องยกด้วยเหรอคือแบบเอ้ยแบบแล้วด้วยแบบสไตล์เราแบบ คือเราขี้เกียจอยู่แล้วเอาง่ายๆเราขี้เกียจเราแบบเอาเออ
เออ
คือถึงเวลาพอด้วยความที่แบบ แม่งมาอยู่ในระบบลีกแล้วแม่งเราก็ต้องทำเขาให้ทำอะไรทำอะไรเราก็ต้องทำเราก็ต้องทำมากกว่าคนอื่นเขาเพราะ
อืม ใช่เพราะเราไม่ใช่
เราไม่รู้ใช่
เคยคิดท้อไหม
เคยครับ
อืม
โห เล็กปีที่เล่นท่าเรือปีแรกก็คือปีแล้ว เล็กแรกโหได้ลง 4แมตช์
อือฮึ
แล้วก็ไปคิดแบบโอ้โห กลับไป
เดินสายเหมือนเดิมดีกว่า
เดินสายดีกว่าวะแบบ
อืม
แม่งแบบก็ท้อแล้วก็แบบแต่ผมก็คิดอีกมุมนึงคือแบบไหนๆเรามาแล้วบาง
อืม
แบบขอแบบ
ขอสู้หน่อยสักที
ขอแบบ แม่งถ้ามันจะไม่ดีก็คืออย่างน้อยให้มันปีเนี่ยให้มันแบบ
ให้มันจบไป
ให้มันจบไปคือแบบว่าถ้ามันไม่ดีเราก็ค่อยว่ากันนัดแรก ของลีก
กับท่าเรือ
กับท่าเรือ
เจอกันนะ
เจอเกษม
อ่า
แบบเตะนัดแรกเลยที่แบบ เขาประกาศชื่อมาโอ้โห
มีชื่อ
ไม่มีโหแบบเฮ้ยนั่งแบบเซ็งบ้างแบบโอ้โหแบบเราก็ซ้อมเต็มที่เราก็
อ้าวไม่มีอีก
ทำไมไม่มีเราวะอะไรเงี้ย
กูต้องไปนั่งดูเพื่อนบนอาจารย์อีกแล้ว
เขาต้องมานั่งแบบนั่งดูเพื่อนนั่งดูอะไรกลับมาบ้านผมทักหาบังดอนส่วนตัวเลยบอก
อืม
บังผมต้องทำยังไงอ่ะถึงผมถึงจะได้เล่น
อือฮึ
คือแบบเราอยากเล่นนะบังคือแบบแล้วคือเขาก็แบบสอนมาเขาก็แนะนำมาบอกว่า บังเข้าใจทุกคนนะที่แบบมาเล่นอ่ะทุกคนอยากเล่นอยากมีชื่อ
อยากมีชื่อ อืม
แต่ด้วย สไตล์การท่าเรือเป็นทีมที่แบบเป็นทีมที่ใหญ่ คือทุกอย่างมันต้องแบบ
แข่งขัน
มันต้องแข่งขันและมันต้องเป๊ะทุกอย่าง
อืม
มันต้องใครมีข้อผิดพลาดน้อยที่สุดคนนั้นแหละ
ข้อนั้นจะได้มีชื่อ
คนนั้นถึงจะมีชื่อ
อืม
จนมีชื่อแมตช์แรกได้เจอเชสสารคาม
อ่า
ไปเยือนที่บ้าน
แล้วเป็นไงมั่งผลงานตัวเองกับนัดแรกกับท่าเรือในบอลลีกสูงสุด
ก็ ไม่ได้ดีครับแต่ก็คือยังประคองพอประค
พอประคอง
องไปได้แมตช์ที่สองน่าจะเจอธรรมศาสตร์เลย
โอ้โหเจอทีมใหญ่เลยนะ
น่าจะเจอทีมใหญ่ผมน่าจะจำน่าจะเจอธรรมศาสตร์ก็ได้ลงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อือฮึ
แต่ก็คือ ยังประคองพอแบบไปแบบว่า ก็จบแมตช์สองก็น่าจะชนะเจอธรรมศาสตร์ก็ชนะต่อเนื่อง
ก็เรียกว่ามีชื่อต่อเนื่องเลยทีนี้
มีชื่อต่อเนื่องมีชื่อต่อเนื่องก็
อืม
มาเจอเพชร
แร่พัดเพชร
ราชภัฏเพชรใช่ครับโดนใบแดงจังหวะโซโล่กันใช่โซโล่กันนิดหน่อย
ครับ โซโล่กัน
จังหวะบอล
<laughs> อ่า
ใช่ก็โดนใบแดงก็พักแมตช์หนึ่งไปใบแดงโดยตรงพักหนึ่งแมตช์
อ่า อ่า
แต่โดนโค้ชพักยาวเลย
<laughs>
ไปได้เล่นอีกทีตอนแมตช์สุดท้ายเลย
สุดท้าย
ของลีก
ของลีกเลยวันที่ไอ้ได้แชมป์อ๋อเลกแรกนัดสุดท้ายเลกแรก
แมตช์เล็กแรก ของแรกจากแรกแมตช์สุดท้ายเล็กแรก
อ่า
เจอไทอามี่ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนเดิมมั้งก็คือได้แบบนิดๆหน่อยๆมั้งก็คือแบบเล่นคือ
ยังไม่ใช่ในตัวหลักชุดหนึ่งชุดสองเขาอยู่ในตัวเลือกชุดสามที่ปล่อยลงไปบ้างอะไรบ้าง
ใช่ก็คือยังไม่ได้อยู่ชุดหนึ่งก็คือ ใช่ตัวชุดสาม ใช่เหมือนว่าไปพักเขาเราแล้วก็ออกมาแล้วก็รออย่างประมาณนั้น
อ่า อืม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 แล้วก็เป็นไงหลังจากช่วงระหว่างปิดเล็กเนี่ย ไปกลับไปนอนคิด นั่งคิดไหมกับผลงานของตัวเองกับการท่าเรือเอ้ยกูจะไปแบบไหนต่ออะไรยังไง
ก็นั่งคิดนะบางคือแบบใจลึกๆบางทีเราก็แบบ หรือมันไม่ใช่ทางของเราหรือแบบเรากลับไป
เออ
จุดที่เราแบบอยู่แล้วแบบเรา
มีความสุขของมันดีว่า
มีความสุขดีกว่าค
อืมื
อด้วยความที่แบบเราแบบไม่เคยมาอย่างนี้เลยอ่ะแล้วเราต้องแบบมาอยู่ในกรอบเขา
อืม ใช่
มาแข่งขันแต่ถ้าแบบเราตอนเดินสายคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยถึงเวลาคนโทรมาชวนตามเราไปเราก็ไป
คือเดินสายเนี่ย
บอลก็ไม่ต้องซ้อม
เดินสายเนี่ยบอลก็ไม่ต้องซ้อมไปกูได้เล่นแน่กูได้เงินแน่นอน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องเหนื่อยกับการซ้อมอะไรเลย
ใช่
กลับมาอยู่ในแม่งลีกสูงสุดจริงๆว่ะ
ใช่
แม่งคนที่คนอื่นใฝ่ฝันแต่เวลามาอยู่จริงเนี่ยกูก็มาซ้อม
ใช่
เล่นก็ไม่ค่อยได้เล่น
ใช่
จะเอาไงกับชีวิตกูวะ
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นไงจุด
ก็เราก็นั่งคิดทบทวนตัวเองครับแบบว่าเออแบบ คิดไปคิดมาก็นั้นขอสู้อีกแบบให้มันจบให้มันจบปีไปเลยให้มันเต็มให้มันครบปี
ให้มัน จบเลขสองไปเลย
ใช่มันจบเลขสองไปเลย
ดูดิว่าจะเป็นถึงไหน
ใช่ผมก็แบบเราตัวเราเองเราก็อยากรู้ด้วยบางว่า
ว่าเราสามารถที่จะทำได้ไหม
ใช่เราแม่งแบบไประดับไหน
อืมอืม
คือแบบว่าระดับลีกจริงๆอ่ะ เราแบบเออเราก็อยากรู้ตัวเองว่าแม่งเราแม่งถึงขั้นไหนวะ
แล้วเป็นไงเลขสองเริ่ม
เลขสองเปิดมานัดแรกก็ไม่ได้เล่น
<laughs>
อ่าก็ไม่เป็น ก็ซ้อมปกติน่าจะมาเล่น แมตช์ไหนครับ แต่เลขสองได้เล่นเยอะบ้างได้เล่นแบบ
อ่า
เลข
เริ่มมีชื่อเยอะขึ้น
มีชื่อเยอะขึ้นเลขสอง พอได้เข้าชุดเหมือนแบบจัดเหมือนแบบ
หนึ่งสองสาม
พอจัดชุด
เรามีชุดอยู่แล้วแหละ
เรามีชุดอยู่แล้ว
อืม
ตอนนี้ได้ไปอยู่ชุดสองแล้วตอนแรกห้า
อ่า ห้า
สี่ เราก็ไล่มาสาม
สาม
พอเลขสองครับมาอยู่ชุดสอง
มีโอกาสมีส่วนร่วมกับทุกนัดทีเดียวของเลขสองนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่เลขสอง13ได้ลงเก้าพอจบเลขแรกมันอยู่อันดับสอง ตอนนั้นแล้วเราก็คิดอะเฮ้ยถ้าแบบในใจเราก็คิดคนเดียวนะบางแบบเฮ้ยถ้าเราแม่งได้แชมป์มาปีแรกเลยอะ
เออ
เราแม่งเล่นได้แชมป์มาแม่งแบบ
จะเป็นยังไงวะ
เออแม่งแบบ
อยากรู้ความรู้สึกแบบความรู้สึกตรงนั้นอ่ะ
แม่งก็แบบ ใช่พอมันได้จริงๆแม่งโอ้โหผมน้ำตาไหลเลยแม่งผมร้องไห้เลยแบบว่าแมตช์สุดท้ายแมตช์ที่ชนะแบ็คเพอร์ผมร้องไห้
อืม แบ็คเพอร์แล้วเป็นคนยิงปิดกล่องเลยนะ
ใช่เหมือนแบบเรามีส่วนร่วมจริงๆอ่ะ
อืม
เราไม่ได้แค่แบบว่าเฮ้ยกูอยู่ในชุดนั้นแต่กูไม่ได้เล่นอ่ะ
กูไม่ได้ซ้อมกูไม่ได้ซ้อมอย่างเดียวนะเว้ยกูมีส่วนร่วมกูมีลงเล่นด้วย
อ่าคือ ใช่ ใช่ใช่คือที่ผมคิดนะคือแบบว่าคือแบบไม่รู้คนอื่นคิดไงแต่คือผมคิดว่า
นะ
แม่งอย่างน้อยเรา
กูมีส่วนร่วมกับแชมป์ปีเนี้ย
เออเรามีส่วนร่วมกับแชมป์คือทุกอย่างคือแบบว่าเราแม่งแบบเราก็สู้ของในแบบของเราตลอดนะประมาณนั้นเหรอ
อืม อืม จากเล็กแรกจากซ้อมอย่างเดียวได้เล่นมั่งไม่ได้เล่นมั่ง
ใช่
นะคิดเคยท้อ จนมาขึ้นเลขสอง จากการที่เราขยันฝึกซ้อมเยอะขึ้น มุ่งมั่นจริงอาจังเพื่อจะพิสูจน์ตัวเอง
ใช่ ใช่
ก็ได้ขึ้นมาอยู่ชุดสอง
ใช่
แล้วก็ทำผลงานพิสูจน์ตัวเองไปจนได้แชมป์
ใช่
ก็สุดในชีวิตของนักฟุตซอลคนหนึ่งเหมือนกันนะ
ถ้าเอาจริงๆก็ผมก็ว่าจะสุดไหมก็สุดแล้วนะแต่ถ้ามันสุดจริงๆคือมันก็ระดับทีมชาติแล้วมันก็ไปคือเหมือนว่าเรามาจากเดินสายไป
อืม อืมใช่ ใช่
เดินสายเสร็จไปดิวิชั่นหนึ่งก็ก้าวไปเหมือนว่าเราขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นไปประมาณนั้นบาง
เป็นสเต็ปสเต็ปสเต็ป พูดถึง เขาเรียกว่าอะไร ความรู้สึก ของนักกีฬาคนคนหนึ่งจากการเดินสายธรรมดานะครับมาสู่ลีกสูงสุดของฟุตซอลไทยแลนด์ลีกแล้วก็มีโอกาสมีบุญวาสนาได้แชมป์กับเขาอยากจะบอกกับน้องๆคนอื่นว่าไง
ก็ผมมองว่าแบบคือ เราแบบต่อให้เราไม่ได้อยู่โรงเรียนกีฬาเราแบบอยู่ตามแบบคือคนแบบไม่รู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือถ้าเราแบบเราตั้งใจซ้อมเรามีฝีมืออยู่แล้วบางคนแบบบางคนบางมีฝีมือแต่โอกาสไม่ใช่แต่โอกาสไม่ถึงอ่ะ
แต่ไม่มีโอกาสไม่มี ครับ
อืมแล้วผมก็มองคิดว่าแบบคือสักวันหนึ่งอ่ะมันต้องเป็นของเรา
ก็อันนี้ก็เป็นนะครับการพูดคุยนะครับกับเจ้าขุนนะครับจากเด็กบ้านๆคนหนึ่งเลยนะครับบอกให้เลยว่าเด็กบ้านๆที่ไม่มีใครรู้จักนะครับที่ไม่เคยได้เรียนในโรงเรียนกีฬาดังๆแล้วก็มีความรักมีความชอบในกีฬาฟุตซอลนะครับมุ่งมั่นขยันนะครับเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็วันหนึ่งนั้นเขามีโอกาสได้เข้าไปในสู่ลีกสูงสุดของประเทศไทยและก็ทำให้เขาได้แชมป์นะครับซึ่งน้อยคนนะครับที่จะมีโอกาสแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว EP นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับ เดินสายไปกับบังวานนะครับกับเจ้าขุนวีรภัทรเฉลิม
ภัทรกุล
ภัทรกุลนะครับชื่อนามสกุลก็เรียกยากหน่อย <laughs> ก็ EP นี้ขอบคุณนะครับเจ้าขุนที่มาเป็นแขกรับเชิญให้เราครับฝากกดติดตามนะครับ
ครับ ได้ครับ
YouTube เดินสายกับบังวานกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้ำดื่มน้องฟาตินซูชิคันเทพเตี๋ยววัดดงบางเกิกดีไซน์บ้านเสื้อบอลคอมพาส มาเฟียบุฟเฟ่แอดดี้ทักบาร์